การคำนวณภาษีหสมกับการทำบัญชีหสมไม่เหมือนกัน คุณอาจจะไม่เสียภาษีหสมแต่คุณอาจจะต้องเสียภาษีจากกำไรของหสม
ช่วงคลีนิคการเงินแก้ครบจบปัญหาเรื่องเงิน
สรรพากรให้คุณทำบัญชีรายรับรายจ่าย รายได้ของหสมถ้าคิดภาษีหสมการหักค่าใช้จ่ายตามประเภทเงินได้หักได้เท่ากับค่าใช้จ่ายตามประเภทเงินได้ แต่บัญชีไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นบัญชีหสมเอารายได้ไม่ดูประเภท รายได้อะไรก็ไม่รู้ล้านหนึ่งก็คือล้านหนึ่งไม่ดูประเภท หักค่าใช้จ่ายตามจริง ถ้าเป็นการคิดภาษีหสมมันหักค่าใช้จ่ายตามประเภทเงินได้ สมมุติว่าคุณเป็นสี่สิบเล็บสองคุณก็หักได้แค่แสนเดียวแต่ในความเป็นจริงค่าใช้จ่ายตามจริงคุณอาจจะห้าแสนก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณทำบัญชีหสมมันคือการหักค่าใช้จ่ายตามจริง พอคุณได้กำไรสุทธิ เช่นสมมติว่ากำไรสุทธิคือ หนึ่งแสน บาท คุณมีหุ้นส่วนร่วมกันทั้งหมด สิบ คน คุณแบ่งกำไรออกเป็น สิบ คนก็คือคนละ หนึ่งหมื่น หมื่นนี่แหละเขาถือว่าเป็นกำไรที่แบ่งจากหสมให้กับหุ้นส่วน หุ้นส่วนแต่ละคนต้องเอา หนึ่งหมื่น ไปยื่นเป็นเงินได้บุคคลธรรมดา สี่สิบวงเล็บแปด ไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ หมื่นหนึ่งก็คือใส่เข้าไปหมื่นหนึ่งเลย อย่าไปคิดว่าเป็น สี่สิบวงเล็บแปด แล้วหักได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็น สี่สิบวงเล็บแปด ที่ไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้
โจทก์นาย เอ และนาย บี เปิดหสม เอ บี เพื่อร่วมกันทำวงดนตรีไปเล่นตามร้านอาหาร รายได้ต่อปีคือ สี่แสนห้าหมื่น บาท ทีนี้มันจะแยกเป็นสองส่วน ส่วนแรกคือการคำนวณภาษีหสม อีกส่วนหนึ่งคือการทำบัญชีหสม มาดูฝั่งคำนวณภาษีหสมก่อน รายได้ถือเป็น สี่สิบวงเล็บแปด เพราะว่าเป็นวงดนตรี รายได้ก็คือ สี่แสนห้าหมื่น บาทหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหักไป สองแสนสี่หมื่น บาท ดังนั้นจึงเหลือเงินได้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ในส่วนนี้เอามาหักค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ แสนสอง ดังนั้นจึงเหลือรายได้สุทธิ สี่หมื่น บาท เมื่อมาคิดฐานภาษีนะคะ ศูนย์ถึง แสนห้า แรก ไม่เสียภาษี ดังนั้นไม่เสียภาษีหสม ทีนี้มาดูฝั่งบัญชีหสมนะคะ รายได้ก็คือ สี่แสนห้าหมื่น บาทค่าใช้จ่ายคือ สองแสนห้าหมื่น บาท อันนี้คือค่าใช้จ่ายตามจริง ดังนั้นจึงเหลือกำไรสุทธิ สองแสน บาท สองแสน บาทนี้นะคะ มีแบ่งกันคือใน เอ และใน บี ดังนั้นหารกันคนละครึ่งนะคะ จะเหลือคนละ หนึ่งแสน บาท นำ หนึ่งแสน บาทไปเป็นเงินได้ ร่วมคำนวณภาษี ถือเป็นเงินได้ สี่สิบ วงเล็บแปด ไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ ดังนั้นจะเห็นชัดเจนเลยว่า หสม.ต้องคำนวณภาษีสองอย่างนะคะ อย่างแรกคือการคำนวณภาษีหสม.อย่างที่สองคือการทำบัญชีหสม.ถ้าในส่วนของการทำบัญชีหสม.เกิดเป็นกำไร ต้องเอากำไรแบ่งกันตามสัดส่วน และนำไปคิดเป็นเงินได้บุคคลธรรมดา สี่สิบ วงเล็บแปด ไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ค่ะ
อันนี้เลยเป็นตัวอย่างที่แจ้งว่าหสม.เสียภาษีสองรอบ คือเสียภาษีจากตัวหสม.หนึ่งรอบ และแบ่งกำไรให้กับหุ้นส่วน กำไรนั้นไปยื่นเป็นเงินได้บุคคลธรรมดา สี่สิบเล็บแปด ไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ หสม.มีที่ได้รับการยกเว้น คือหสม.ที่ได้จากมรดก หมายความว่าพ่อแม่มีหอพักที่หนึ่งมีลูกสามคนไม่รู้จะแบ่งให้ใครก็เลยเอาชื่อลูกสามคนอะมาใส่ร่วมกัน แล้วยกให้ทั้งสามคนเกิดเป็นหสม.โดยไม่ตั้งใจเป็นอัตโนมัติโดยไม่จดทะเบียน พอถึงเวลาแล้วเนี่ยก็เกิดรายได้จากค่าเช่า จริงๆก็ควรจะเป็นรายได้หสม.แล้วก็ทำตามเมื่อกี้เลยถูกปะเอามาคำนวณภาษีหสม.ได้กำไรแบ่งไปตามเปอร์เซ็นต์บลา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 ผลปรากฏตรงนั้นน่ะถือเป็นหสม.หนึ่งประเภทที่ได้รับการยกเว้น คือกรณีที่ได้เป็นมรดกทุกคนเห็นนะ การคำนวณภาษีหสม.กับการทำบัญชีหสม.ไม่เหมือนกัน คุณอาจจะไม่เสียภาษีหสม.แต่คุณอาจจะต้องเสียภาษีจากกำไรของหสม.เพราะว่าในส่วนของภาษีเนี่ยมันหักค่าใช้จ่ายตามประเภทเงินได้ แล้วมันยังมีตัวที่ลอยออกมาอีกตัวหนึ่งคือค่าลดหย่อนที่มันลอยขึ้นมาฟรีๆอีกประมาณแสนสองแต่ถ้าเป็นบัญชีหสม.เนี่ยหักได้แค่ค่าใช้จ่ายตามจริงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูภาพแบบนี้มันก็เห็นเลยว่าบางทีไม่เสียภาษีหสม.อาจจะเสียในส่วนของภาษีที่เกิดจากบัญชีหสม.ได้นะคะ
ไม่อยากพลาดความรู้และสาระดีๆ กดติดตามเพจไว้นะคะ การเงินยุคใหม่ by ครูพิชชา กดไลค์ กดแชร์ กดเซฟ หากมีคำถาม คอมเมนต์ไว้นะคะ หากต้องการสอบถามเพิ่มเติมทักไปที่ ไลน์ แอท ครูพิชชา แอท เค อาร์ ยู ดอท พี ไอ ที ซี เอช เอ